สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างเนาะ วันนี้ก็มาสองร้านนะคะ ทุกคนจะมี เป็นกล่องแล้วก็เป็นซองพัสดุแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ร้าน Nutella ก่อนนะคะ อันนี้อยากจะบอกว่าสั่งมานานมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เพิ่งจะได้มาแกะเนาะ สองร้านนี้นะคะก็จะเป็นการสั่งครั้งแรกของเรานะคะทุกคน นี่นะคะด้านในก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ทุกคนจะเป็นขนาด เก้าคูณเก้า นะคะ ซึ่งเราเป็นคนที่ชอบกระดาษโน้ต เก้าคูณเก้า มาก นี่ อันนี้ก็จะเป็น เก้าคูณเก้า นะคะ แล้วก็ได้มาด้วยกันทั้งหมด สี่ ลายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ลายอันนี้ก่อนเลย นี่นะคะทุกคนน้องจะเป็นแบบสีพาสเทลแบบนี้เลยนะคะ สีเหลือง สีม่วงแบบนี้ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่กระดาษของเขาก็ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นรองหลังนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบ แผ่นเนาะ สีมันน่ารักมากทุกคน เป็นสีพาสเทลนะคะ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ อันนี้ก็น่ารักทุกคน ดูสีน้องสิ น่ารักมากอะสีนี้ กระดาษก็ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะคะ ชอบมากทุกคน นี่ อุ๊ย อันนี้จะแบบคล้ายๆกันเลยเนาะ จะเป็นลายแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ คือใช้คู่กันแบบน่ารักทุกคนแบบหวานมาก นี่ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบ แผ่นเลยนะคะ ตอนที่เราซื้อมานะคะ รู้สึกว่าเขาจะลดราคาอยู่นะคะ ทุกคนก็คุ้มไปอีกเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นเซตนะคะ อันนี้ นี่ก็จะมีกระดาษ เก้าคูณเก้า อีกแล้วนะคะ จะเป็นรูปแบบเค้กวันเกิดแบบนี้นะคะ ขนาดของเขาเท่ากันเลยนะคะ ทุกคนก็จะมี ห้าสิบ แผ่นเหมือนกันเลยเนาะ ดูจากความหนาแล้ว คือน่ารักมาก แล้วก็ในเซตนะคะ อุ๊ย จะมีสติกเกอร์ด้วยค่ะทุกคน จะเป็นเหมือนแบบเซตวันเกิดเนาะ น่ารักมากทุกคน แล้วก็จะมีการ์ดนะคะ อันนี้ใช้แบบเป็นเซตคู่กันแบบน่ารักมาก แล้วก็ต่อมาเลยนะคะ จะเป็นสติกเกอร์นะคะทุกคน ซึ่งสีของเขาแบบชอบมาก ดูดิทุกคน มันจะเป็นสีพาสเทลอะน่ารักมาก สติกเกอร์ของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาหยิบใช้มันก็น่าจะง่ายกว่าเนาะ สวยงามมากทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นหัวใจทุกคนดูดิ คือเราอะเป็นคนที่ชอบสีแบบนี้อยู่แล้วนะคะ นี่ แล้วร้านนี้เขามีโค้ดส่วนลดใน Shopee บ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นเซตโปสการ์ดนะคะทุกคน ซึ่งเราซื้อมาหลายแผ่นมากๆเลยนะ นี่ เพราะว่าซื้อหลายแผ่นนะคะ มันจะถูกกว่าเนาะ เราชอบมากๆเลยอะ เอาโปสการ์ดไปแปะบนผนังนะคะ แต่ช่วงนี้ดึงออกแล้ว เพราะว่าแปะไว้นานเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะคะเขาก็จะมีหลายแบบเลยเนาะ อันนี้ส่วนมากจะเป็นลายแบบมินิมอลมินิมอลนะคะ จะไม่ได้ดูแบบเป็นลายการ์ตูนสักเท่าไหร่เนาะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ สไตล์แบบนี้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นสมุดโน้ต อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตขนาด เอ ห้า นะคะ เปิดมาด้านในนะคะ ก็จะเป็นกระดาษถนอมสายตานะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นกระดาษที่ไม่มีเส้นเนาะ นี่ ความหนานะคะ เรารู้สึกว่ามันหนาเลยทีเดียวนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันมีทั้งหมดกี่แผ่นเนาะ ส่วนลายของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูมินิมอลน่ารักมากทุกคน นี่ ด้านหลังก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เราซื้อมา ยี่สิบ บาททุกคน คือมันคุ้มมากอะ เหมือนเขาว่าลดราคาอยู่ใน Shopee นะทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อร้านให้แล้วทุกคนก็ลองไปหาดูนะคะ ร้านที่สองนะคะ ทุกคนจะเป็นร้าน soqstuff นะคะ ถ้าเราอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะทุกคน คือชื่อร้านเขาค่อนข้างที่จะอ่านยากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านสติกเกอร์นะคะที่เราสั่งมา อืม ชิ้นแรกนะคะทุกคนจะเป็นสมุดเนาะ สมุดอันนี้นะคะ ขนาดของเขาเราไม่แน่ใจว่ามันขนาดเท่าไหร่นะคะ แต่เมื่อเทียบกับขนาด เอ ห้า แล้วเนาะเขาจะเล็กมากๆเลยนะคะ นี่ แต่ว่าหน้าปกเขาน่ารักมากทุกคน คือร้านนี้เขามีสติกเกอร์ลายด้วยนะ เราเพิ่งจะไปจัดสติกเกอร์ลายร้านเขามานะคะทุกคน ซึ่งมันน่ารักมากเราก็เลยได้ซื้อสติกเกอร์มาหลายชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสมุดแบบนี้เลยนะคะ หน้าปกของเขาก็จะแบบเป็นเงาเงาลื่นๆแบบนี้เลยเนาะ ด้านในก็จะเป็นกระดาษถนอมสายตานะคะ แล้วก็ไม่มีเส้นเนาะ กระดาษของเขาก็ค่อนข้างที่จะบางนะคะทุกคน ส่วนอันนี้เราลืมบอกกระดาษไปเนาะ กระดาษของอันนี้จะหนากว่านะคะ ส่วนอันนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะ เราไม่แน่ใจว่ามันมีทั้งหมดกี่แผ่นนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน นี่ที่เราซื้อเพราะว่าหน้าปกมันน่ารักทุกคนดูดิ มันแบบดูตะมุตะมิมาก ต่อมานะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าอันนี้มันเป็นซองสุ่มนะคะ จะเป็นสุ่มสติกเกอร์เนาะ คือเราก็สั่งมาด้วยกันทั้งหมดสองซองนะคะ แต่ว่าเขาได้ใส่สติกเกอร์รวมกันมาแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของที่เราสั่งมาเพิ่มเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ของสุ่มก่อนเลยละกันเนาะ อันนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าได้กี่อันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นขนาดเล็กที่สุดนะคะ น่ารักมาก <laughs> น่ารักทุกอันจริงๆทุกคนดูดิ สไตล์นี้แบบเราอะไม่ค่อยมีนะสไตล์แบบนี้ ดูสิ น่าเอาไปแบบแปะไดอารี่มาก ปกติเราไม่ค่อยซื้อสติกเกอร์นะคะ ได้สามแผ่นแล้วนะทุกคนลืมบอก นี่ อันนี้แผ่นที่สี่นะคะ ปกติเราไม่ค่อยซื้อสติกเกอร์เนาะ พอดีว่าช่วงปิดเทอมนะคะ ก็ว่างๆมาจดสรุปเล่นๆนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออแบบเริ่มชอบสติกเกอร์ขึ้นมาละ <laughs> ก็เลยซื้อบ่อยนะคะ ช่วงนี้อันนี้จะเป็นโปสการ์ดนะคะทุกคน นี่จะเป็นร้านไอติมแบบนี้เลยนะคะ ได้ห้าชิ้นแล้วนะคะ อันนี้ชิ้นที่หก จะเป็นแบบนี้ น่ารักมาก แต่กระดาษของเขาค่อนข้างที่จะบางนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเนื้อสติกเกอร์พอแกะออกมาแล้วมันจะบางไหมนะ นี่ เฮ้ยได้เยอะเหมือนกันนะทุกคน ปกติแผ่นละสี่สิบบาทแล้วนะคะ คือถ้าซื้อซองสุ่มมาแล้วว่ามันคุ้มกว่ามากๆเลยนะคะ อาจจะไม่ได้เลือกเองนะ แต่เราว่าร้านเขาว่าน่ารักทุกลายจริงๆ นี่อันนี้จะเป็นการ์ดอีกใบหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นการ์ด Happy Birthday เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ นี่ลายนี้คืออยากจะบอกว่าน่ารักมากทุกคนดูดิ เหมือนสติกเกอร์ลายของเขาเลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งน่ารักมาก สรุปทั้งหมดนะคะได้สิบแผ่นเลยนะคะทุกคน คืออยากจะบอกว่ามันคุ้มมากทุกคน ปกติแค่สองแผ่นก็แปดสิบบาทแล้วนะคะ อันนี้แบบได้ห้าแผ่นนะแปดสิบบาท คือคุ้มมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบสติกเกอร์ก็ลองไปตามๆได้เลยนะคะ อันนี้นะทุกคน อันนี้จะเป็นของที่เราซื้อมาเองนะคะ นี่อันนี้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เราจะเอามาทำคลิปจดสรุปนะคะ เพราะว่ามีน้องขอมาว่าอยากให้ทำคลิปจดสรุปทีมสีฟ้า แล้วก็ไม่รู้ว่าคลิป unbox กับคลิปจดสรุปอันไหนจะได้ลงก่อนนะคะ อันนี้น่ารักมากเนาะทุกคนดูดิ ปุ๊กปิ๊กมากอะ แล้วก็อันสุดท้ายนะจ๊ะ อันนี้แบบน่ารัก อุ๊ยแต่น้องเขาแบบทุกคนดูดิ เนี่ย น้องเขาอ่อนแอมากอะ เนี่ย <laughs> น้องอ่อนแอมากอะ แต่ว่าน้องอะจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นโฮโลแกรมแบบนี้เนาะ ซึ่งน้องพิเศษกว่าชิ้นอื่นๆนะคะ แต่รู้สึกว่ามันจะบางไปหรือเปล่าสติกเกอร์ดูดิทุกคน คือเราทำแบบนี้ได้อะ อุ๊ยตัวสติกเกอร์ไม่ได้บางมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองดึงอันนี้ออกมาให้ดูนะ ก็เนื้อสติกเกอร์ก็ค่อนข้างที่จะบางนะคะนี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ